กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนานถ้ำกระบอก สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดชื่อดัง ที่หลายคนไปแล้วต้องกลัว จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ถ้ำกระบอกเป็นที่รู้จักกันดียิ่งในคนสมัยก่อนนั้น ถ้าพูดขึ้นก็ต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว เพราะเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติด ใครไปที่นั่นหายทุกคน บางคนก็กลัวที่จะเสียชีวิต เพราะมีเรื่องเล่าขานไม่รู้จบ แต่ปฐมบทแห่งบทสโลกแห่งชีวิต เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โดยตั้งเงื่อนไขว่าผู้เข้ารับการรักษาจะต้องรับสัจจะ ไม่สูบไม่เสพยาทุกชนิดโดยสมัครใจ และต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่ำ สิบห้า วัน ไม่ก่อความวุ่นวายใดๆในสถานบำบัด และไม่อ้างสิทธิหรือความจำเป็นออกนอกบริเวณสถานบำบัด วันนี้เราจึงจะพาไปดูประวัติพอสังเขปของถ้ำกระบอกกัน ถ้ำกระบอก จากเนื้อหาท่อนนี้ คราวนี้ต้องเลิกให้ได้ ถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่ๆ เลิกเสพติดเสียทีดีแท้ ติดไปจนแก่คงแย่สักวัน ท่อนฮุกสุดฮิตเพลงเลิกให้ได้ ของวงเอราวัณ เป็นที่รู้จักของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ควบคู่ไปกับสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ที่หลายคนรู้จักกันดีว่า เป็นสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดชื่อดัง ระยะทางกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากตัวเมืองสระบุรีไปตามถนนพหลโยธิน สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาโปร่งปลาย ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี วันนี้แตกต่างไปจากอดีตที่เป็นเพียงผืนดินรกร้างและภูเขาหิน ปัจจุบันได้รับการพัฒนาเป็นศาสนสถานที่มั่นคง และสิ่งปลูกสร้างใหญ่โต สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก มีความเป็นมาอย่างยาวนาน และมีเรื่องเล่าขานไม่รู้จบ แต่ปฐมบทแห่งบทสโลกแห่งชีวิต เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระสงฆ์เจ็ดรูปจากวัดคลองเม่าธรรมโกศล จังหวัดลพบุรี ธุดงค์ผ่านมาพบกับชาวบ้าน กำลังเก็บขี้ค้างคาวอยู่บนถ้ำกระบอก เกิดพลาดท่าหินหล่นทับชาวบ้านคนหนึ่ง จึงตรงเข้าไปช่วย ระหว่างพระอาจารย์จำรูนปานจันทร์ และพระอาจารย์เจริญปานจันทร์ ที่อยากจะให้พระสงฆ์อยู่ร่วมกับสังคม ช่วยพัฒนาสังคม จึงผุดขึ้นในใจของพระทั้งสองรูป หลังจากไตร่ตรองอยู่นาน ประกอบกับทำเลของเทือกเขาโปร่งปราบ เหมาะต่อการอยู่ใกล้ชิดกับสังคม สามปีต่อมา อุบาสิกาเมียนปานจันทร์จึงเริ่มดำเนินการ เมื่อเสียชีวิตลง พระอาจารย์จำรูน ซึ่งเป็นหลานจึงเป็นผู้ปฏิบัติภารกิจสืบต่อมา ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสอง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีคำสั่งคณะปฏิวัติให้ปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังให้หมดไปจากราชอาณาจักรมีการจับกุมคุมขังและลงโทษผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างจริงจังขัดแย้งกับความเห็นของพระอาจารย์จำรูญที่มองว่าการปราบปรามไม่สามารถกำจัดสิ่งเสพติดให้หมดไปได้การลดละเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะต้องมาจากจิตใต้สำนึกของคนเป็นสำคัญแม้จะใช้กำลังบังคับขู่เข็นแค่ไหนก็ไม่สามารถคลี่คลายปัญหาได้พระอาจารย์จำรูญจึงฝากข้อความไปถึงจอมพลสฤษดิ์ว่าปืนนั้นสู้บาทไม่ได้หรอกจะเอาปืนไปปราบยาเสพติดก็ไม่ได้เช่นกันเมื่อข้อความถูกส่งไปยังจอมพลสฤษดิ์สำนักสงฆ์แห่งนี้จึงกลายเป็นสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดไปในทันใดโดยพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ได้ซื้อที่ดิน สามสิบสอง ไร่เศษถวายเพื่อจัดสร้างสถานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโดยตั้งเงื่อนไขว่าผู้เข้ารับการรักษาต้องเข้ารับสัจจะไม่สูบไม่เสพยาทุกชนิดโดยสมัครใจและต้องเข้ารับการศึกษาอย่างต่ำ สิบห้า วันไม่ก่อความวุ่นวายใดๆในสถานบำบัดและไม่อ้างสิทธิหรือความจำเป็นออกนอกบริเวณสถานบำบัดการรักษาจะเริ่มต้นด้วยการช่วยเหลือทางกายโดย ห้า วันแรกจะได้รับการบำบัดด้วยการดื่มยาสมุนไพรกลายเป็นที่มาของภาพอันเป็นเอกลักษณ์ที่นี่เมื่อคนไข้ดื่มสมุนไพรแล้วดื่มน้ำตามเยอะๆจนอาเจียนออกมาหมดไส้หมดพุงหลังจากนั้นจะถูกส่งไปยังห้องอบตัวสมุนไพรประกอบด้วยตะไคร้ใบละหุ่งหญ้าคาผักบุ้งช่วยลดความตึงเครียดของประสาทและขับพิษออกจากร่างกายอีกสิบวันหลังคนไข้จะได้รับการรักษาทางจิตใจพักฟื้นปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้สามารถกลับเข้าไปใช้ชีวิตอยู่สังคมได้อย่างปกติด้วยวิธีการฟังธรรมกิจกรรมสันทนาการฝึกอาชีพเป็นต้นนอกจากการรักษาแล้วสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกยังมีกระบวนการหลังการบำบัดด้วยการให้ทุนประกอบอาชีพหลังออกไปอยู่ในสังคมปกติโดยจะติดตามผลหลังการบำบัดด้วยการติดต่อผู้ที่จบการบำบัดทุกสามเดือนจนครบหนึ่งปีเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ติดยาเสพติดสามารถเลิกยาได้จริงทฤษฎีการรักษาผู้ป่วยยาเสพติดอยู่ที่หัวใจของผู้เสพเองว่าต้องการเลิกจริงจังแค่ไหนสถานบำบัดแห่งนี้มีผู้เลิกยาได้หลังจากเข้ารับการบำบัดถึง แปดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์วิจิตรอัครจิตโต พระผู้ใหญ่ของสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกกล่าว หลังจากถ้ำกระบอกเปิดเป็นสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดอย่างจริงจัง มีผู้ป่วยได้รับการบำบัดจนหายสนิทรุ่นแล้วรุ่นเล่า ในที่สุด สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก โดยพระอาจารย์จำรูญปานจันทร์ ได้รับรางวัลแม็กไซไซ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด จนกลายเป็นฉายาเรียกขานพระอาจารย์จำรูญว่า หลวงพ่อแม็กไซไซ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทางการไทยพบว่าการระบาดของยาเสพติดตามภูเขาสู่พื้นที่ราบ โดยมีตัวการเป็นชนเขาเผ่าม้ง ทางการมีนโยบายปราบปรามอย่างหนัก สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก เห็นว่าน่าจะช่วยเหลือทางราชการได้ เลยไปรับม้งที่ติดยาเสพติดมาบำบัดฟื้นฟู กระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการระบาดของผงขาว เฮโรอีนไปทั่วโลก แพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถบำบัดผู้ป่วยเหล่านี้ให้หายขาดได้ แพทย์ทางเลือกอย่างสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก จึงถูกจับตามองมากขึ้น โดยเฉพาะในสายตาของชาวต่างชาติ และกลุ่ม เอ็น จี โอ ตลอดเวลามีคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เดินทางมาดูการบำบัดอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือหน่วยงาน Heathwaite Detox ของอังกฤษ ซึ่งให้การยอมรับว่าการบำบัดรักษาของถ้ำกระบอก สามารถทำให้ผู้ติดยาเสพติดหายขาดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นหน่วยงานนี้จึงได้ส่งชาวอังกฤษเข้ามาบำบัดรักษาการติดยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทิมอมอน นักร้องและนักจัดรายการชาวอังกฤษที่พยายามเข้ารักษาอาการติดยาเสพติดมาแล้วจากหลายสถาบัน ก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเดินทางมารับการบำบัดที่สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกจนหายขาด ปัจจุบันกลายเป็นทูตรณรงค์ให้ชาวอังกฤษ ลดละเลิกยาเสพติด ก่อนไปจากถ้ำกระบอก เขาและเพื่อนๆได้แต่งเพลงรอยแยกจากแผ่นดิน โดยการแต่งโน้ตเพลง ด้วยสำเนียงสูงต่ำจากแนวหินบนเขา มีการลอกลายแล้วนำมาเปรียบเทียบกับตัวโน้ต จึงเป็นที่โด่งดังในเกาะอังกฤษในยุคนั้น ปัจจุบัน ถ้ำกระบอกผ่านหนาวผ่านร้อนมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ แม้สังคมไทยจะมีโครงการวิวัฒน์พลเมือง ขึ้นมาช่วยบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด จนชื่อสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ค่อยๆเลือนหายไปจากสังคม และผู้คนรอบข้าง ทว่าในจิตใต้สำนึกของอุดมการณ์อันแน่วแน่ สำนักสงฆ์แห่งนี้ยังคงเดินตามรอยของพระอาจารย์จำรูญปานจันทร์อย่างมั่นคง วันนี้ที่ถ้ำกระบอก ยังมีเสียงอาเจียนโอกอาก เคล้าเสียงเพลงเลิกให้ได้ มีน้ำตาของผู้ทุกข์ทนจากยานรก มีรอยยิ้มแย้มของเหล่าผู้ชนะจากการฝ่าฟันมรสุมแห่งชีวิต มีมิตรไมตรีที่ภิกษุสงฆ์มอบแก่คนร่วมโลก โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้ผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดจะแผกหน้าไปมาก ต่างไปจากอดีตก็เยอะ จากคนไทยหัวดำ ผิวเหลือง กลายมาเป็นฝรั่งตาน้ำข้าว ผิวขาวผมทองเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็เพราะความสำเร็จส่วนหนึ่ง เกิดจากเว็บไซต์ของสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก ถูกแปลและเผยแพร่ออกไปกว่าเจ็ดประเทศ แม้สำเนียงที่เปล่งออกมาจากปากของผู้หลงผิด จะผิดแผกไปบ้าง แต่เสียงหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือ จิตวิญญาณที่เรียกร้องหาอิสรภาพ จากสิ่งที่ตนเองเคยไหลหลง ไปไหนเขารู้กันทั่ว ถ้าขืนไปมั่วต้องซ้ำจาบาน เลิกเสพติดเสียทีทั่วกัน ถ้าเลิกไม่ได้นั้นต้องตายแน่ๆ พระสมพงษ์วัย ยี่สิบเก้า ปี ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจากถ้ำกระบอก ถูกครอบครัวบังคับให้เข้ารับการบำบัดมาแล้วหลายแห่ง เมื่อกลับออกไปใช้ชีวิตภายนอก ก็กลับเข้าสู่วังวนเดิมๆ เพื่อนชักจูงและใจไม่เข้มแข็ง เลยหวนกลับไปใช้ยาเสพติดอยู่เรื่อยๆ กระทั่งไปบำบัดที่ถ้ำกระบอกด้วยความสมัครใจ ในที่สุดก็ผ่านวิกฤตชีวิตครั้งนั้นมาได้ด้วยดี เช่นเดียวกับเอกรินทร์วัย สี่สิบ ปี ที่ไปเลิกเฮโรอีนที่ถ้ำกระบอกเมื่อ สิบ ปีก่อน ยอมรับว่าการเข้ารับการบำบัด คิดแล้วคิดอีกว่าจะไปบำบัดดีไหม เพราะเห็นภาพการทรมานจากการสำรอกยา จนเกิดอาการหวาดเสียว แต่พอเข้าไปแล้วรู้สึกว่าดี เพราะได้อยู่ใกล้พระ อยู่ใกล้ธรรมะ เมื่อคิดดีทำดี ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ